วิธี เลิกบุหรี่ วันละ50มวน วันละ50มวนนี่ก็ถือว่าเยอะนะครับ เมื่อก่อนผมสูบบุหรี่วันละ50มวน ก็คือ2ซองครึ่งนะครับ ซองหนึ่งเนี่ยมี20มวน เดี๋ยวนี้บุหรี่จะ ขนาดสั้นลงนะครับสมัยก่อนยาวกว่านี้ แล้วก็ขนาดป้อมๆกว่านี้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ขนาดอาจจะดูสั้นลงแล้วก็เพรียวลงไปนิดหนึ่งคล้ายๆพวกบุหรี่มอสมัยก่อนนะครับ เมื่อก่อนผมก็สูบบุหรี่วันหนึ่งถึง50มวนเลยนะครับ2ซองครึ่ง จำได้ว่า สักอายุประมาณสัก30กว่า40เนี่ยนะครับสูบบุหรี่เรื่อย นะประมาณสักยังไม่ถึงเที่ยงเลย10โมงกว่า11โมง ตอนเช้านะครับ หมดไปแล้วซองหนึ่งว้า แล้วก็ บ่ายๆเย็นๆก็อีกซองหนึ่ง แล้วก็อีกครึ่งซองโอ้2ซองครึ่ง ในห้องทำงานผมซึ่งก็เป็นส่วนตัวเนี่ยครับ นะใครไปปรึกษางานกับผมหรือให้ผมเซ็นชื่อ เซ็นรายงานประเมินราคาทรัพย์สินอะไรต่างๆนี่ กลับออกไปนี่หัวเหม็นหมดเลย <laughs> นะเนื่องจากว่าผมสูบบุหรี่หนักมากนะ อันที่จริง ศรีภรรยาหรือเพื่อนฝูง น้องๆที่ทำงานในบริษัทของผมก็เตือนอยู่เหมือนกันเนี่ยครับ แต่ผมก็ไม่เคยฟังเลยนะครับ ก็สูบไปเรื่อยเนี่ยครับ เคยเลิกเหมือนกันแต่เลิกไม่สำเร็จ อยู่สัก 2-3 ครั้งเนี่ย เขาบอกว่าบุหรี่มันไม่ดี นะจะทำให้เกิดมะเร็งมะเสงอะไรพวกนี้เนี่ยครับ ผมก็เลยพยายามเลิก ได้สักวันสองวันหรือไม่ถึงวันน่ะ แล้วก็สูบใหม่ นะเลิกไม่สำเร็จครับ จนตอนหลังเนี่ยเลิกสำเร็จ ทำไมถึงเลิกสำเร็จได้ ทั้งที่สูบบุหรี่วันหนึ่งถึง50มวน คือตอนแรกๆเนี่ย สูบบุหรี่ไม่มากนะครับ วันหนึ่งอาจจะ5มวน7มวน10มวนไปเรื่อยผมจดสถิติไว้หมดเลย นะวันหนึ่งสูบบุหรี่ไปแล้วกี่มวนจำได้ว่าปีพุทธศักราช2526เนี่ย ตอนไปเรียนปริญญาโทที่สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย หรือว่า Asian Institute of Technology เนี่ยก็มีจดสถิติไว้วันนี้8มวน10มวนตอนนั้นตอนนี้จดทำได้หมดเลยแล้วก็ทำเป็นกราฟเอาไว้ว่ามันขึ้นลงยังไงบ้าง ตลอดประมาณสัก10กว่า20เดือนที่เรียนปริญญาโทอยู่นี่ก็ ไม่เคยขึ้นอะไรครับก็ถือว่าธรรมดาเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งประมาณสัก10มวน แต่ว่าพอไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยกลายไปถึง50มวน ต่อวัน รู้สึกว่า ถ้าทางสูบต่อไปคงไม่ดีแน่เลยนะครับเลยเคยพยายามเลิกอยู่เหมือนกัน นะแต่ไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่ายังขาด แรงจูงใจบางอย่างที่จะเลิกนะครับ บางคนก็อาจจะเลิกโดยที่มีลูกสาวมาขอร้องนะเลิกสักทีหนึ่ง นะผมก็มีลูกสาว ตอนอายุประมาณสัก ตอนปีพุทธศักราช2535 36เนี่ยครับเริ่มมีลูกสาวแล้ว นะแต่ผมเลิกปี41นะครับตอนนั้นลูกสาวก็คงจะประมาณ 6-7 ขวบแล้วล่ะ แม่ก็เคยบอกให้มาขอร้องให้เลิกเหมือนกันคล้ายๆว่าอย่างนั้นนะถ้าได้จำได้เนี่ยนะครับ หรือลูกชายอายุก็ 4-5 ขวบตอนนั้นเนี่ย นะก็อาจจะเคยบอกบ้างหรือเปล่าไม่แน่ใจมันนะคงจะเคยเหมือนกันว่าแม่จะเคยให้มาบอกเหมือนกัน นะแต่ตอนนั้นยังไม่มีอะไรมากก็ ชอบสูบอยู่เรื่อยนะครับ นะรู้สึกมีความสุขกับการสูบบุหรี่ นะ จน สุดท้ายเนี่ยนึกขึ้นมาได้เอ๊ะทำไมถึงเราสูบบุหรี่หนอนะครับ นึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะที่สูบบุหรี่นั้นเนี่ย เป็นเพราะว่า อกหักครับ <laughs> ตอนนั้น ตอนเรียนอยู่มหาลัยชั้นปีที่3เนี่ย ปีพุทธศักราช2521นะเหล่านี้เนี่ย21เนี่ยนะครับ เรียนปี3เนี่ย แฟนคนแรกนี่บอกเลิกไปตัดหางปล่อยวัดผมเลยนะครับ ผมก็เลยกลุ้มใจหาทางออกไม่ได้ ประกอบกับเห็นเพื่อนฝูงรุ่นน้องรุ่นพี่ก็สูบบุหรี่กันนะ ผมก็เลยเอามั่ง อย่างดีนะไม่ได้ไปกินเหล้านะครับไม่ได้ไปกินเหล้า สูบแต่บุหรี่เพราะว่าผมรู้สึกเหล้ามันแบบ ขม นะเล่นโค้กดีกว่านะโค้กมันหวานดีตั้งแต่เด็กแล้วผมติดรสหวานนะเลยชอบรสหวานแบบโค้กเนี่ยครับ จำได้เมื่อปี2523เนี่ย เคยไป <coughs> ฝึกงานอยู่ที่ขอนแก่นต้นปีเลยเนี่ยครับ มีพวก อุหรือสาโทก็เป็นเหล้าขาวๆเนี่ยครับเป็นแบบน้ำข้าวเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยลองชิมดูอร่อยอร่อยนะครับ กะว่าวันรุ่งขึ้นจะไปชิมอีก ปรากฏว่าพอไปถึงบ้านเขาเนี่ยเขาบอกว่า ตำรวจมาทุบไปหมดแล้วนะ ทุบทิ้งไปหมดแล้วหายพวกนั้นนะเพราะว่า ถือว่าเป็นการต้มเหล้าเถื่อนผิดกฎหมายนะต้มเหล้าเถื่อนผิดกฎหมาย โชคดีจริงๆเลยที่ตำรวจมาทุบทลายทิ้งไปนะเพราะฉะนั้นผมไปกินอีกทีนะติดใจรสหวานแล้วก็ขบแล้วก็ เมาด้วยเนี่ยต่อไปคงจะชอบสุราแน่นอน โชคดีที่เบียร์สุราก็เลยไม่ได้ดื่ม ก็เลยติดแต่บุหรี่เนี่ยครับตั้งแต่ปี221แรกๆก็สูบนิดหน่อยนะครับ ให้แฟนเก่าดู เผื่อแฟนเก่าจะสงสารเห็นเรา คล้ายๆสำมะเลเทเมาเนี่ยครับก็คือเสียผู้เสียคนด้วยการไปสูบบุหรี่เนี่ย เผื่อแฟนจะใจดีนะ ว่า เดี๋ยวเราอย่าไปสูบบุหรี่เลยนะครับ เสียสุขภาพมาคืนดีกันเถอะนะอย่าเสียใจปานนั้นเลยนะมองนั้นเนี่ยนะครับ แต่ก็ปรากฏว่า แฟนคนดังกล่าวเนี่ยใจแข็งนะครับ นะก็เลยไม่มีใครมาห้ามปรามไม่มาห้ามปรามอะไรผมเลย ผมก็เลยสูบไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าทำไมถึงเลิกกันเนี่ย ที่เลิกกันนี่ ไม่ใช่ว่าผมไปมีแฟนใหม่หรือว่าเขาไปมีแฟนใหม่นะ แต่ว่าผมเป็นคนที่แบบว่า ค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเองนะตอนเด็กๆเนี่ยหนุ่มๆเนี่ยใจร้อนเอาแต่ใจตัวเอง เอาตัวเองไปที่ตั้งทำนองนั้นเนี่ยเอาใจคนไม่ค่อยเป็นเอาใจสาวไม่ค่อยเป็นนะครับ สาวก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ ไม่ ใจร้อนอ่ะน้ำใจมีนะน้ำใจหรือเรื่องเงินทองก็พอมีนะครับแต่ว่า ใจร้อนเป็นคนที่แบบหุนหันพลันแล่นเนี่ยนะครับ เนี่ยแฟนคนแรกก็เลยเลิกไป แต่อาจจะเป็นเพราะแฟนคนแรกเนี่ยก็เลยแบบว่า เสียใจมากเป็นพิเศษเนี่ยก็เลยสูบบุหรี่ไปเรื่อยไปเรื่อยเนี่ยครับแฟนก็เลิกไปแล้วแม่มาหันมามองเลยแต่ก็ยังเรียนหนังสืออยู่คณะเดียวกันมหาลัยเดียวกันอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพียงแต่ว่าเขาก็ไม่เอาแล้วแล้วก็เลยสูบบุหรี่ไปเรื่อยเนี่ยครับ อย่างที่ ผมเคยเล่าให้ฟังเนี่ยไปสูบบุหรี่จนถึงมาไปตอนที่ไปทำงานครั้งแรกที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยครับ สูบบุหรี่กันขโมงเลยในห้องพักอาจารย์เนี่ย <laughs> จน อาจารย์อื่นๆบ่นเลยเนี่ยนะครับ นี่ก็คือการสูบบุหรี่เนี่ยครับ นะจนถึงปี2542มั้ง41 42เราๆเนี่ย41 42เรานั้นเนี่ยครับ ตอนนั้นก็อายุประมาณ41ปีแล้วมั้งนะครับ คือสูบตั้งแต่ปี221มาเลิกกับปี42ก็คือ21ปีต่อมา ผมนึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะที่เราสูบบุหรี่นี้เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่า เป็นเพราะว่าเสียใจกับแฟนเก่านะ แต่นี่เราก็แต่งงานมาตั้งแต่ปี2532นะ และนี่ผ่านมาถึงปี142เราๆนั้นเนี่ยนะครับ10ปีไปแล้ว นะผมก็มีครอบครัวสุขสันต์นะครับมีศรีภรรยาแสนดี นะมีลูกน่ารักสองท่านสองคนนะครับเป็นลูกสาวคนหนึ่งลูกชายอีกคนหนึ่ง นะหน้าตาก็ออกมาทางเหมือนกับผมเนี่ยนะครับนะ เป็นลูกรักนะสองคน เอ๊ะไม่น่ามีหมดเรื่องไว้อะไรที่จะลึกถึงความรักแล้วนะครับ ขณะเดียวกันก็ได้ข่าวคราวเหมือนกันเนี่ยครับว่า แฟนเก่าดังกล่าวเนี่ยท่านก็ มีครอบครัวนะครับ สุขสันต์ไปเรียบร้อยแล้ว นะออกลูกออกมีลูกเรียบร้อยแล้วเหมือนกันเนี่ยนะครับ นะ ก็เลยหมดเรื่องไว้อะไรแล้วนี่นานะหมดเรื่องไว้อะไรซะแล้วนะครับเพราะว่าเขาก็มีครอบครัวสุขสันต์ไปแล้ว เราก็มีครอบครัวสุขสันต์ไปแล้วเหมือนกันนะครับ ไม่มีเรื่องไว้อะไรแล้วนี่นา ก็เลยเลิกบุหรี่เลยครับ นะเลิก ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นไปเนี่ยครับพอนึกได้ว่าอ๋อสาเหตุเนี่ยมันเป็นเพราะเรื่องนี้นะครับ พอหมดทุกข์แล้วนะค้นหาสาเหตุแห่งทุกข์แล้วเนี่ยก็เลยต้องดับทุกข์ <laughs> ตามที่พระพุทธเจ้าสอนไว้เนี่ยครับ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอะไรแบบนั้นนะก็เลยอ๋อ มันเป็นจังสั้นมันอย่างนั้นเนี่ยครับก็เลยเลิกไป นะ ก็เลยตั้งแต่บัดนั้นนะปี2542มานะครับ41 42เท่านั้นเนี่ยครับ นะจนถึงปี 2568 ตอนนี้ก็กี่ปีแล้วล่ะ นะ26 ปีมาแล้วนะครับก็ไม่ได้หวนกลับคืนไปสูบเลยนะ แต่ถ้าเกิดใครสูบอยู่เนี่ย บางคนบอกโอ้ยเลิกบุหรี่แล้วนะใครสูบบุหรี่จะรู้สึกเหม็น ผมก็ไม่รู้สึกเหม็นเลยนะ ใครสูบบุหรี่เนี่ยผมก็อยากจะผมก็ถือจะเอา บุหรี่เข้ามาช่วยถือเหมือนกันเนี่ยครับอาจจะหายใจเข้าไปปื้ดนึงนะแต่ไม่ได้สูบเข้าไปนะครับ สูดลมหายใจเข้าไปนิดหน่อยนะครับ สนุกสนุกเล่นๆเฉยๆนะแต่ว่าไม่ได้มี รู้สึกว่าอยากจะสูบนะแต่พอจำได้นะครับว่าตอนสูบบุหรี่เนี่ย มันตอนอกหักเนี่ยพอก็บอกเลิกเนี่ยครับสูบเข้าไปปื้ดนึงเนี่ยโอ้มัน คลายความ ทุกข์จากการอกหักมากเลยอะนะเขาบอกเลิกนะเหมือนกับบริษัทเนี่ยบริษัทของเราเนี่ยก่อตั้งกันมาด้วยกันกับแฟนคนแรกเนี่ย นะเขาก็ถอนทุนไปถอนหุ้นถอนทุนไปบริษัทก็ล้มคลืนนะครับบริษัทก็ล้มคลืน ก็เลย เลิกดีกว่านะ ก็เลยแบบว่า เจ็บปวดมากนะครับก็เลยพอสูบบุหรี่เข้าไปปืดหนึ่งเนี่ยแรกๆปืดหนึ่งก็อาจจะเจ็บหน้าอกนะหรือว่าหัวใจแทบวายเพราะว่ามัน แรงใช่ไหมครับโดยเฉพาะกรุงทอง85นี่แรงมากนะผมก็สูบบ้างนานๆทีแต่ส่วนมากสูบแค่3 14บุหรี่ก้นกรองแต่คนส่วนมากชอบสูบกรองทิพย์นะครับเดี๋ยวนี้คงไปไหนหมดแล้วไม่รู้นะถูกบุหรี่นอกตีตายหมดแล้วเมื่อไหร่หมดเลย นะ นี่คือเนี่ยตอนสูบบุหรี่มันช่วยดำความรู้สึกที่เสียใจได้ ตอนนี้ก็หมดเรื่องเสียใจก็เลยเลิกกันไปนะครับ แต่แน่นอนนะถ้าเราสูบต่อไปเรื่อยนั่นปี242ใช่ไหมครับนี่ปี268ถ้าผมยังสูบบุหรี่ถึงวันนี้นะครับถ้าไม่ตายนะน่าจะตายนะ น่าจะมีโอกาสตายนะ ถ้าไม่ตายเนี่ย ก็คงจะ ถ้าไม่ตายเนี่ยก็คงจะ สุขภาพไม่ดีอะนะถุงลมโป่งพองหรือว่า อะไรที่ไม่ดีเนี่ยนะสุขภาพคงทรุดโทรมมากนะครับถ้ายังสูบบุหรี่อยู่นะ โชคดีที่ <coughs> ไม่ได้สูบบุหรี่ต่อไปเนี่ยครับ แต่ทุกวันนี้เนี่ยรู้สึกว่า บางครั้งคล้ายๆหายใจไม่ทั่วท้องเหมือนกันนะแต่ไปตรวจสุขภาพปอดอะไรต่างๆก็เรียบร้อยดีนะบางคนบอกว่าอาจจะเป็นผลจาก โควิดหรือเปล่านะไปฉีดวัคซีนโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่า ไปตรวจสุขภาพตรวจปอดตรวจอะไรต่างๆก็เห็นยังปกติดีนะครับ นี่คืออย่างหนึ่งที่อยากเรียนทราบนะครับดังนั้นถ้าใครนะครับ นะที่จะสูบบุหรี่นะ ที่จะเลิกบุหรี่ไม่ใช่สูบบุหรี่ที่จะเลิกบุหรี่เนี่ยครับก็ได้เลยครับ นะไปนึกดูว่าสาเหตุมันเป็นเพราะอะไรนะครับ นะ ยิ่งบางคนบอกว่าโอ้ที่ฉันสูบบุหรี่เนี่ยเพราะเพื่อนชวน ไม่มีอะไรหรอกเพื่อนชวนก็ตอนผม หนุ่มๆเพื่อนก็ชวนเหมือนกันนะแต่สาเหตุที่แท้จริงเนี่ยเพราะว่ามัน อกหักนะครับ นะแล้วก็ลองคิดดูแล้วกันถ้าแค่เพื่อนชวน มาลงดูซิว่ามันมีสาเหตุอื่นหรือไม่แล้วก็จะดับทุกข์ที่สาเหตุนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแค่ว่าอ๋อเป็นแค่ความเคยชินเพื่อนชวนนิดหน่อยโอ้ยอย่างนี้สบายครับเลิกง่าย นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากมายนะครับแล้วก็นึกถึงเรื่องสุขภาพแล้วก็เลิกซึ่งหลายคน ก็ไม่มีเรื่องอะไรที่มันหนักใจมากนะครับเพียงแค่เมื่อก่อนนี้เพื่อนชวนเอ๊ะแค่ความเคยชินนี่นาก็เลยเลิกกันไปประสบความสำเร็จมากมายนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้เห็นบอกว่ามีโปรแกรมการสนับสนุนช่วยเหลือกันเลิกบุหรี่นะครับหลายโปรแกรมที่จะช่วยให้เราเลิกบุหรี่ได้ง่ายขึ้นนะครับก็ น่าจะไป ลองพวกนี้เหมือนกันนะครับนะเผื่อจะได้เลิกได้สะดวกโยธินมากขึ้นไม่ต้องไปทุกข์ทรมานกับการเลิก นะหรือไม่ใช่เลิกเลิกดับดับเลิกเลิกอะไร เดี๋ยวก็กลับไปสูบใหม่อะไรมองนั้นเนี่ยนะครับ นะก็เลยจะเป็นสิ่งที่เผื่อใจไว้นะครับนะมีโปรแกรมหรือว่ามีสถานบำบัดต่างๆที่ช่วยเรื่องนี้ได้เยอะมากนะ แต่ว่าตอนที่สูบบุหรี่เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับก็ อยากจะเห็นว่ามีกรองสารนิโคตินอะไรต่างๆออกมาเนี่ย เยอะมากเหมือนกันนะ มีกรองนู่นกรองนี่ออกมาแต่ว่า ตอนนั้นมันเคยชินนะครับนะก็เลยไม่ทันนึกนะครับแต่พอนึกถึงสาเหตุก็เลยเลิกกันไปในที่สุดนะครับนะก็เลยฝากไว้นะครับท่านใดยังสูบบุหรี่อยู่เนี่ยก็ คิดให้ดีๆนะครับจะได้เพื่อสุขภาพจะได้อยู่ดูแลลูกหลานนะครับ นี่ผมก็มีหลาน3คนแล้วนะครับ นี่ถ้ายังสูบบุหรี่ดูเนี่ยไม่แน่จะไม่ได้มีโอกาสเห็นหลานนะ หลานคนแรกก็สิจะเกิดปีพุทธศักราช2560 63 63นี่ถ้าสูบบุหรี่ตั้งแต่ปี42ต่อมาจนถึงปี62เนี่ยอาจจะ ซีไปก่อนแล้วนะ63ไม่ได้เห็นหน้าหลานสาวคนแรกนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็65ก็ได้มีหลานอีกคนหนึ่งขึ้นมานะปีที่แล้ว67ก็มีหลานอีกคนหนึ่งแล้ว3คนเนี่ยครับอยากจะได้มีหลานเพิ่มขึ้นนะ คนสมัยก่อนเนี่ยจะบอกว่าถ้ามีลูกแล้วมันจะต้องมีภาระมีค่าใช้จ่ายเยอะอะไรต่างๆเนี่ยครับ แต่ว่าถึงวันนี้เราก็พอมีฐานะนะครับ นะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเพิ่มขึ้นก็ไม่มีอะไรยินดีนะ แต่ถ้าให้ไปเรียนหนังสือเทอมละล้านนะ <laughs> มันก็คงจะเกินไปนะ ผมจำได้ว่าสมัยก่อนตอน ลูกผมเนี่ยจะเข้าโรงเรียนอนุบาลอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับนะศรีภรรยามาปรึกษาเหมือนกันนะว่าเนี่ยเข้าโรงเรียนนานาชาติไหม เทอมละ200,000ผมนึกในใจบ้าหรือเปล่านะเทอมละตั้ง200,000เดี๋ยวนี้เทอมละล้านก็มีนะ ผมนึกถึงตอนเรียนที่โรงเรียนเทพศิรินทร์เนี่ยมศ.1 ปีละ250 บาท <laughs> แต่นั่นมันนานมากแล้วนะครับ นะ2515โอ้แม่เจ้า50 ปีมาแล้ว <laughs> แต่ผมเชื่อว่าไม่ต้องวิเศษวิโสปานนั้นก็ได้เนี่ยครับอยู่ที่เราต้องคอยดูแลเด็กนะที่พัฒนาการของเด็กของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งก็โชคดีนะครับที่ ลูกๆผมก็ ประสบความสำเร็จเรียบร้อยดีนะครับ หลานๆถ้าได้รับความรักความอบอุ่นจาก ปู่ย่าตายายนะครับจาก พ่อแม่เนี่ยก็คงจะเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไปนะครับ แต่อย่างที่ว่าเนี่ยถ้าเกิดผมยังสูบบุหรี่อยู่ นะที่ผมเลิกไปปี 42 เนี่ยนะครับสูบบุหรี่จนถึงปี 68 นะ26 ปีให้หลังต่อมานี่สงสัยจะนะ ไม่อยู่แล้วหรือถ้าอยู่ก็อยู่แบบ อาการไม่ค่อยดีอ่ะ สุขภาพย่ำแย่นะครับเป็นภาระกับลูกหลานอีกนะแย่เลยนะครับ ยังไงก็ขอให้กำลังใจท่านที่ ยังสูบบุหรี่อยู่ว่า มีโอกาสเลิกได้นะครับโดยศึกษาดูว่า สาเหตุแห่งทุกข์ของเราการสูบบุหรี่มันเป็นอะไรยังไงแล้วก็ดับทุกข์กันตรงนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องย่อยๆเลยก็ ไม่ยากนะครับนะแล้วเดี๋ยวนี้มีโปรแกรมสนับสนุนการเลิกบุหรี่มากมายนะครับ ซึ่งน่าจะได้ผลดีนะครับกว่าสมัยก่อนที่ต้องอาศัยความอดทนจากการอดอย่างเดียวเนี่ยครับ ตอนอดเนี่ยเลิกบุหรี่เนี่ยครับ ตั้งแต่นึกขึ้นมาได้นี่นะทิ้งบุหรี่ทิ้งที่เขี่ยบุหรี่อะไรต่างๆสารพัดไปนี่ ภายในวันนั้นเลยนะไม่มีกลับมาอีกเลยนะครับ เพราะว่าเราดับทุกข์ได้แล้วนะครับ สาเหตุเพราะสูบเพราะอกหัก สูบเพราะอกหัก ก็เลยเอ๊ะมันก็เขาก็มีลูก ผัว ผาสุกไปแล้วเราก็มีลูกเมียผาสุกไปแล้วนะครับไม่มีเรื่องต้องไว้อาลัยกันอีกต่อไปจบนะครับเป็นอย่างนั้น โอเคนะครับนี่ก็ขับรถจากวัดบำเพ็ญใต้นะครับที่ สุขาภิบาล 3หรือรามคำแหงเนี่ย มา กลับบ้านที่ ยานนาวานะครับ ระหว่างทางที่คุ้นเคยก็หลับตาขับได้ ไม่ <laughs> ถึงขนาดนั้นก็ ขับได้สบายๆเนี่ยก็เลย คุยกันมาตลอดทางนะครับแต่จะดูคอมเมนต์หรือคำถามนี่คงยังไม่ได้นะครับเพราะว่าขับรถอยู่นะครับ แต่พูดไปเรื่อยโดยไม่มองจอเนี่ยพอได้นะครับ โอเคนะครับผมต้องร่ำลากันเพียงเท่านี้นะครับ มีโอกาสเราก็มาไลฟ์คุยกันใหม่นะครับ ขอให้ทุกท่าน มีสุขสวัสดิ์นอนหลับสบายฝันดีโอ้แต่นี่เพิ่งทุ่ม 10 นาที แต่ส่วนตัวผมเองนี่สัก 3 ทุ่มกว่าๆก็นอนแล้วครับไม่ได้อยู่นานนะเพราะว่า นอนเร็วตื่นเร็วหน่อยตี 4 ตี 5ก็ตื่นแล้วนะครับ โชคดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ